สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ ในวันนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ ในวันนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง โอ้โห คนคนนี้รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะ เห็นไหมมันเป็นแปดไม้เท้าอ่ะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ อาจจะเป็นคนที่ต้องบินอ่ะนะ อาจจะเป็นคน ธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะ หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ เป็นคนไกลอ่ะ เป็นคนที่คุยออนไลน์กับคุณเป็นประจำก็ได้ คนที่คุณบล็อกไปก็ได้นะ คนที่คุณเพิ่งเจอกันเพิ่ง คุยกันก็ได้นะ อาจจะติดต่อกันเพราะเรื่องงานก็ได้นะสำหรับใครบางคนอ่ะนะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะ อยากจะพูดคุยกับคุณ รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลยอ่ะเนาะ คุณตรงใจเขาเห็นไหม กามเทพตัวเนี้ย มันปักตรงหัวใจเลยนะ คุณถูกใจเขาไปหมดนะ เป็นคนที่ใช่จริงๆนะ ถ้าคนบล็อกกันอ่ะนะ คนคนนี้ อยากให้คุณเปิดบล็อกนะ เขาอยากจะคุยอ่ะนะ มีความรู้สึกว่าคิดถึงนะ สำหรับใครบางคนที่คุยกับคนทางไกลอยู่เร็วๆนี้เขาอาจจะ ส่งข้อความมาหาคุณก็ได้ หรือจะบินมาหาคุณเร็วๆนี้ก็ได้นะ หรือจะเดินทางมาหา แต่ที่จริงอ่ะถ้าคุณไม่บล็อกอ่ะนะจะมีคนส่งข้อความมาหา มีคนอยากคุย โอ้ คุณกับเขาน่าจะเป็น คุณน่าจะเป็นคนที่เขาแบบ หรือทั้งคุณและเขาแหละเนาะ ต่างคนต่างปิ๊งอ่ะ ต่างคนต่างถูกใจกันอ่ะนะ ที่ผ่านมาน่ะ ไม่มีใครเหมือนคุณเนาะ คนคนเนี้ย เห็นไหมเขาอาจจะผ่านความรัก อาจจะคุย หรือว่าเขาอาจจะคุยหลายคนก็ได้ ทั้งคุณและเขาเนาะ อาจจะคุยหลายคน อาจจะคุยเผื่อเลือกนะ แต่คุณเป็นคนที่ถูกใจเขาที่สุด คุยถูกที่สุด คุยแบบ แล้วไม้เท้าตัวเนี้ยมันมีกามเทพอยู่อันเดียวอ่ะ กรรมมันมีปีกอ่ะ คนไกลแน่ๆนะ คนที่คุยแบบข้อความอ่ะ ดูดิ ที่ผ่านมาคุยแล้วก็ผ่านผ่านผ่านเจอแล้วก็ผ่าน นะเขาไม่ค่อยจะจริงจังแต่คุณแบบโอ้ปักใจเขาเลยอะนะ เร็วๆนี้จะมีคนเดินทางมาหานะคะ หรือจะมีข้อความจากทางไกลนะ ส่งมาหาคุณ หรือจะมาแบบไม่ให้คุณตั้งตัวเลยอะนะ อาจจะมาที่ทำงานก็ได้นะ คนคนนี้ เขารอไม่ไหวแล้วนะ ถ้าคุณคุยกับคนออนไลน์อยู่คนคนนี้เขาปิ๊งคุณหนักมากนะ เหมือนรักแรกพบเลยอะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะวันนี้ แต่วันนี้แปดไม้เท้าเขาคิดถึงแหละนะ โอ้ คิดถึงคุณหนักมาก เขากลัวคุณจะไม่ชอบเขา กลัวคุณบอกเลิก นะ เขาไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอ่ะ คนคนนี้ รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรง ไม่มีกำลังใจเลยนะ เป็นคนไกลแน่ๆ อันนี้ก็แปดไม้เท้า นี่ก็ Judgment นะ เป็นคนที่คุณจบไปแล้วอ่ะ หรือถ้าไม่ใช่นะ เป็นคนไกลอ่ะ เป็นคนที่คุณมีประเด็นคุณบล็อกเขาก็ได้นะ โอ้เขากลัวคุณบอกเลิกเขาอ่ะ เขาไม่มีเรี่ยวแรงเลยอ่ะ หมดแรง ไม่มีกำลังใจนะ เขาคิดถึงคุณคนคนเนี้ย เขากลัวว่าจะมาหาคุณแล้วคุณจะไม่ชอบเขา คุณจะทิ้งเขา คุณจะตัดเขา แต่ Judgment แม่หมอว่า เขากลัวคุณบอกเลิกเขานั่นแหละนะ กลัวคุณตัดขาดจากเขา แม่หมอว่าแปดไม้เท้า Judgment นะ สำหรับใครบางคนจะเจอเนื้อคู่นะเนี่ยนะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ที่ค่อนข้าง ต่างวัยกันก็ได้นะ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณจบไปแล้วก็ได้จะกลับมาอีก <laughs> หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้นะคะ แต่แม่หมอว่า Judgment สำหรับเนี่ย มันไม่มีเรี่ยวแรงเลย มันหมดแรง มันหมดกำลังใจ แสดงว่าคนที่คุณตัดเขาแน่ๆเลยอ่ะ คนที่คุณเงียบจากเขานะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ ดูสิ นะ เขาอาจจะดูดีก็ได้นะ คนคนนี้แปดไม้เท้า ทำงานเก่ง ทำงานอะไรที่มันต้องเดินทางอ่ะนะ คนคนนี้ เขาเดินทางเขาเจอคนเยอะ เจอคนหลายๆคน คุยคนหลายๆคน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เห็นไหมมันผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอ่ะ ไม่ปักอยู่ที่ใครเลยอ่ะนะ เขา พอมาเจอคุณปักเลยอ่ะ ปักอก ปักใจ ปักจิต คนคนนี้เป็นเนื้อคู่คุณนะจากแบบเขาเรียกอะไรนะจากอดีตชาติเลยอะนะ ตามกันมาน่ะขนาดอยู่ไกลบางคนต่างวัยกันมากเลยนะ แต่ยังไงก็จะต้องได้เจอกันยังไงก็จะต้องกลับมาเจอกันอะนะ บางคนไปอยู่ไกลคนละประเทศแล้วยังจะมาเจอกันอะนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะวันนี้ โอ้ คนคนนี้เขารู้สึกว่าน้อยใจรู้สึกว่าเหงารู้สึกว่า ขาดความอบอุ่น <laughs> รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรนะน้อยเนื้อต่ำใจอะนะสำหรับใครบางคนอ่ะอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันจริงๆนะอันนี้ Judgment อันนี้เด็กถือเหรียญแต่เด็กคนนี้รู้สึกขาดนะ แสดงว่าความรักที่ให้ไปอ่ะเขารู้สึกว่ามันยังไม่พอนะ มันยังไม่มีสถานะนะมันอยากจะให้คุณขยับสถานะอีกก็ได้นะหนึ่งเด็กถือเหรียญ มันนิ่งมันนิ่งมันห่างมัน เนี่ยสัญลักษณ์เสื้อผ้ามันปะอยู่อะแม่หมอว่ามันน่าจะขาดอะนะ สำหรับใครใครบางคนก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เท่าเทียมอะตัวเองรู้สึกว่า มีอะไรที่เขาเรียกอะไรนะ มันมีอะไรที่ต่างกันมากอะนะก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้าในความสัมพันธ์อะนะแต่ว่าแม่หมอว่าเขาอยากจะเริ่มต้นแหละเขารู้สึกว่ารักที่ให้มานะมันยังไม่พอมันยังขาดเห็นไหมเสื้อผ้ามีแต่ปะปะปะนะ เนี่ย รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวนะรู้สึกว่าแบบ เหมือนรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอะนะรู้สึกว่า ทุกอย่างรอบตัวมันเขาเรียกอะไรนะมันเหงาอ่ะเนาะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง สมถะก็ได้เนาะเพราะเสื้อผ้ามันปะหมดเลยอ่ะ ความรักที่ให้มามันยังไม่พอเขาต้องการอีกนะสำหรับใครบางคนก็ อาจจะเคยมีอดีตเนาะเนี่ยเห็นไหม ตอนเด็กๆอาจจะขาดความอบอุ่นตอนเด็กๆอาจจะขาดความรักนะ อาจจะเป็นเขาก็ได้เนาะหรือคุณก็ได้นะเห็นไหม ตอนเด็กไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นเนาะ อาจจะขาดนะ สำหรับใครบางคนก็ฐานะยากจนก็ได้ แต่ไพ่ก็น่าจะสื่อถึงว่ามันมีความต่างกันแหละแม่หมอว่านะ หรือคนคนนี้รู้สึกว่าใครบางคนอ่ะมีฐานะต่างกันอ่ะนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขายังไม่กล้านะเขาต้องพัฒนาตนเอง เขาต้องเก็บหอมรอมริบเขาต้องแบบสร้างฐานะก่อนเนาะให้มีเงินมีทองเยอะๆก่อนเนาะ เขาถึงจะกล้าเข้ามาแบบในความสัมพันธ์อ่ะนะเพราะตอนเนี้ยเขายังไม่มีอะไรนะเขารู้สึกว่าเขายังไม่มีอะไรเขาก็เลยยังไม่กล้านะ หรืออาจจะต่างกันหรืออาจจะต่างกันแหละคุณกับเขาอ่ะ ก็เลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า ไม่กล้าในความสัมพันธ์นี้มันต่างวัยต่าง ฐานะด้วย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้ คุณกับเขาน่าจะนิ่งเงียบกันจริงๆนะเนี่ยแปดดาบเห็นไหมเขารู้สึกว่า เขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณก็ได้เนาะเขาอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกหรือเขาอาจจะ ถ้าไม่ได้ทำร้ายทางความรู้สึกก็อาจจะโดนทำร้ายร่างกายก็ได้นะสำหรับใครบางคนอ่ะเนาะรู้สึกเจ็บปวดเนาะ แต่แปดดาบใบเนี้ย มันเหมือนต้องการความช่วยเหลือนะ มันเหมือนต้องการความช่วยเหลือแสดงว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขายังตัดความรู้สึกไม่ได้นะ เขารู้สึกเจ็บเขารู้สึกว่า อยากจะออกไปจากจุดเนี้ยนะเขายังออกไม่ได้นะหรือคุณกับเขาก็ได้เนาะพยายามที่จะตัดพยายามที่จะ เริ่มใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะแต่ตอนเนี้ย ยังไปจากกันไม่ได้หรอกมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันอยู่ในความรู้สึกอะเนาะสำหรับใครบางคนก็รู้สึกว่าถลำลึกไปแล้วเห็นไหมมันตกไปอะนะมันตกไปในบ่อตกไปมันมีแต่ดาบเนาะแสดงว่าใครบางคนก็เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดเนาะเห็นไหม ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะมีใครสักคนก็ได้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะ เห็นไหมอาจ จะหมายถึงต้องการใครสักคน เพื่อมาเริ่มต้นเพื่อมาเยียวยาจิตใจเพื่อมาเยียวยาหัวใจก็ได้นะ แปดดาบใบนี้เขายังทรมานกับความรู้สึกนะทรมานกับความคิดตัวเองนะ ที่มันตัดไม่ได้นะ หรือคุณก็ได้เนาะ ไม่อยากเข้าไปอยู่ในจุดเนี้ยเนาะแต่ว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ มันเหมือนมีคนผลักเข้าไปอ่ะนะแสดงว่าไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่จุดนี้นะแต่ว่าในเมื่อมันเข้าไปอยู่แล้วก็อยากจะออกมานะก็อยากจะตัดนะไม่อยากจะเสียใจอะไรประมาณเนี้ยเนาะแต่ยังออกไม่ได้นะคะ หรือเขารู้สึกเสียใจก็ได้เนาะ ที่ทำให้คุณทรมานที่ทำให้คุณต้องเจ็บเนาะ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกเขาก็ได้นะเขาอยากติดต่อคุณอ่ะเขายังลืมคุณไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความไพ่นี้กันนะคะ วันนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เนี่ยก็บอกว่าเขาฝันถึงเธอ มีคนตาคม เนี่ยก็บอกว่าอยากกอดเธอ ไม่ได้คุยกับเธอฉันเหงามากเห็นไหมหนึ่งเหรียญเด็กเด็กเนี่ยเด็กคนเนี้ยมันเหงามันโดดเดี่ยว ไม่ได้คุยกับเธอฉันเหงามาก ดูอบอุ่น เธอจะตอบข้อความฉันไหมเห็นไหมก็อยากส่งข้อความมาน่ะมีคนอยากส่งข้อความมาหาคุณน่ะ เอ้าฝันถึงเธออีกแล้ว เอ้ามันมีสองใบเหรอ ฝันถึงเธอ โอ้หรือคุณกับเขาฝันถึงกันก็ได้เนาะมันมีฝันถึงสองใบอ่ะ โอ้แสดงว่าฝันจริงๆนั่นนี่ ก็ฝันถึงคุณนั่นนี่ มีคนไม่อยากทำผิดนะ บางคนก็รู้จักกันแล้ว โอ้มีคนหนี้เยอะ บางคนหนี้สินเยอะ จะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ขออีกสาม นี่เขาบอกว่าขอให้เธอมีความสุข โอ้มีคนสาบานต่อกัน ขอสรุปอีกใบหนึ่งค่ะอะไรคะเขาอยากพูดอะไรกับคุณอีกคะ โอ้มีคนแอบมองเธอ มีคนแอบส่องแอบมองคุณนะเนี่ย ไพ่อยากเตือนอะไรคุณบ้างคะไพ่อยากเตือนอะไรคุณบ้างคะ ไพ่คำเตือนอยาก โอ้เผื่อแผ่ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่ชอบแบ่งปันนะคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีเยอะๆเนาะ คุณอยากจะคอยช่วยเหลือคุณอยากจะเป็นผู้ให้นะเผื่อแผ่ หรือว่าความรักอ่ะเนาะอาจจะมีใครบางคนที่เคยเป็นผู้ให้นะ อยากจะให้เขาคิดถึงอยากจะให้เขาเรียกอะไรนะ อยากจะให้มีทั้งฝ่ายให้และฝ่ายรับอ่ะเนาะสำหรับใครบางคนอาจจะเคยให้ฝ่ายเดียวก็ได้เนาะมันเผื่อแผ่ อยากจะเป็นผู้รับบ้างนะที่ผ่านมาน่ะ หรือใครบางคนรู้สึกว่า ชอบที่จะให้มากกว่าเนาะมันมีความสุขนะ ชอบที่จะรักชอบที่จะให้มันมีความสุขกว่า นะหรือใครบางคนอยากจะแบบมีเงินเยอะๆมีทุกอย่างนะถ้ามีแล้วก็จะแบ่งปันจะช่วยเหลือนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะคุยกับคุณอีกคะ ฉันซ่อนตัวอยู่โอ้แสดงว่าเขาแอบดูคุณอยู่นะเนี่ย การซ่อนตัวหมายถึงว่าเขา เรียกอะไรนะคุณเห็นเขาเงียบอะแต่ก็มันเหมือนเขาแบบเขาเหมือนคอยดูอยู่เห็นไหมแอบมองเธอไพ่ใบเดียวกันเลยอะ อันนี้แอบมองเธออันนี้ฉันซ่อนตัวอยู่ เหมือนเขามีเขาเรียกอะไรนะคำเนี้ยฉันซ่อนตัวอยู่เหมือนเขาแบบ คอยดูท่าทีของคุณอยู่อะ ฉันสูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง อ้าวคนคนนี้เขาไม่เคยเป็นแบบนี้แน่ๆเลยอะเนาะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณห่างคุณจบกับเขาไปอ่ะคุณไม่ได้คุยกับเขา หรือใครบางคนที่กำลังคุยกันอยู่คนคนนี้เขาไม่เคยเป็นแบบนี้นะเขาไม่เคยแบบ เขาไม่เคยต้องยอมใครก็ได้เนาะคนคนนี้ หรือว่าเขาไม่เคยต้องเสียใจกับใครก็ได้นะคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะนะ มีข้อความอะไรอยากจะบอกอีกคะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องดูแลตัวเองแล้ว โอ้ เขารู้สึกว่าคุณจะทิ้งเขาหรือเปล่า หรือคุณก็ได้เนาะ ถึงเวลาที่จะดูแลตัวเอง ไพ่อาจจะเตือนก็ได้เนาะ อยากให้ดูแลตัวเองอะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ เนี่ย การค้นพบความจริงทำให้ฉันเจ็บปวด โอ้ อาจจะมีใครบางคนที่แบบค้นพบความจริงอะไรก็ได้เนาะ มันเจ็บปวดอะนะ การค้นพบความจริงทำให้ฉันเจ็บปวด เจ็บปวดเรื่องอะไรคะ เจ็บปวดเรื่องอะไรคะ เขาอาจจะรู้เรื่องอะไรก็ได้เนาะ อาจจะแอบสืบดูคุณก็ได้เนาะ ว่าคุณมีใครหรือเปล่า ฉันจดจำรายละเอียดของวันนั้นได้ ฉันเป็นใครที่คุณซ่อนไว้ โอ้ แสดงว่าเขารู้สึกว่า เขาอาจจะรู้ความจริงว่าคุณแบบยังมีใครอยู่ คุณคุยหลายคน คุณคบหลายคนก็ได้เนาะ หรือใครบางคนแบบ ไม่ได้โสดอะนะ เห็นไหม ฉันเป็นใครที่คุณซ่อนไว้ เขารู้สึกว่าคุณไม่เปิดเผยเขาอะนะ คุณปิดบังเขา เขาก็เลยรู้สึกแบบ เหมือนเขาจะไปสืบไปค้นนะเนี่ย แล้วเขาแบบเหมือนเขารู้ความจริงแล้วเขาเสียใจอะ เนี่ยมันมีแต่แอบมอง มันมีแต่ซ่อนตัว แสดงว่ามันมีคนแอบส่องคุณนะเนี่ยนะ ขอไพ่สรุปใบหนึ่งค่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้ เขากลัวการโดนแทงข้างหลังมากๆเลยอ่ะ คนคนเนี้ย แสดงว่าเขากลัวความเจ็บปวดนะ กลัวโดนหักหลัง กลัวโดนแทงข้างหลัง The Snake <laughs> ความสัมพันธ์นี้มันต้องระวังเหรอ มันต้องมีความระมัดระวังเหรอ หรือความสัมพันธ์นี้มันเคย toxic เหรอ มันเป็นงูอ่ะ เนี่ย งูมันคืออะไรคะ มันต้องระมัดระวังหรือเปล่า เขาไม่อยากให้คุณกับเขาอ่ะเป็นศัตรูกันเห็นไหม ต้องทำร้ายกันแน่ๆไม่อยากให้เป็นศัตรูกันไม่อยากให้เป็นแบบ ไม่อยากให้คุณกับเขาอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เป็นศัตรูกันคอยจ้องทำร้ายกันอะไรประมาณเนี้ยนะไม่อยากให้คุณกับเขาเป็นมิตรอยากให้รักกันอะไรประมาณเนี้ยตอนเนี้ยต่างคนต่างอยากเอาชนะกันก็ได้เนาะ ไม่อยากให้คุณเห็นเขาเป็นศัตรูไม่อยากให้คุณเห็นเขาเป็นแบบ เป็นคนไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยเนาะอยากจะให้แบบปรองดองกันเห็นไหม กลัวการโดนแทงข้างหลังนะต่างคนต่างแบบ ไม่อยากให้คอยจ้องทำร้ายกันอะไรประมาณเนี้ยนะ ทำไมคนคนนี้หวาดระแวงจังเลย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้เห็นไหม passion อ่ะเขารู้สึกหลงไหลคุณอ่ะ นะ เขายังรักคุณเขายังต้องการคุณเห็นไหม ไม่อยากให้คุณกับเขาอ่ะมันเป็นพิษต่อกันอ่ะนะมันอยู่ด้วยกันด้วยความหวาดระแวงอ่ะนะคอยทะเลาะกันคอยเป็นศัตรู คอยจ้องที่จะทำร้ายกันอ่ะคอยแบบเอาชนะกันอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมเขาอยากให้คุณกับเขาอ่ะ เขายังรักคุณเขายังหลงไหลคุณเขายังต้องการคุณอ่ะ passion อ่ะโอ้ไฟมันลุกอยู่ในหัวใจแสดงว่าเขายังมีความต้องการคุณนะเขายังรักคุณอ่ะคนคนเนี้ยอยากให้คุณกับเขามารักกันก็ได้เนาะไม่อยากให้เป็น ศัตรูกันอ่ะนะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ